ดอกใหญ่ๆ
เห็ดกำลังโผล่จ้ะ
มาแล้ว
หมานคัก
พี่ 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 พี่
ไปต้องผุ่น
กำลังขึ้น กำลังขึ้น
อ้อมไปผุ่นก็มีเนาะยาย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้เปิดไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดนี่ เห็ดเหลือเพิ่นเนาะยาย เพิ่นขุดไปแน่เหรอ แต่ว่าหมานค่ะ เหลือหลายแฮง เหลือแบบตื่นเต้นเลยล่ะค่ะ
จ้ะ
นี่
นี่ นี่
โอ้ย หมู่นี่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย ออนซอนเนาะยาย
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่จ้ะ เหลือหลาย หลายจุ่มเนาะ
จ้ะ
งามๆเลย โอ้ย ออนซอน
ดอก
โอ้ยค่ะ นี่
ป๊าด ดอก
ป๊าด ดอกนี่
ดอกใหญ่ค่ะใหญ่
โอ้ย เฮ้ย งาม งามงามเลยเด้อจ้ะ เอา มองได้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนดี ได้เวลาก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้า มันมาแล้วจ้าพี่น้องนี่ ป๊าด มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่
มาแล้วเนาะจ้ะ
กำลังคือโผล่ กำลังโผล่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เสาร์ของวันที่ 20 เนาะค่ะ
จ้า
20 สิงหาคม โอ้ย 2568
ดอกใหญ่ๆ
เห็ดกำลังโผล่จ้ะ
มาแล้ว
หมานคัก
พี่ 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 พี่
ไปต้องผุ่น
กำลังขึ้น กำลังขึ้น
อ้อมไปผุ่นก็มีเนาะยาย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้เปิดไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดนี่ เห็ดเหลือเพิ่นเนาะยาย เพิ่นขุดไปแน่เหรอ แต่ว่าหมานค่ะ เหลือหลายแฮง เหลือแบบตื่นเต้นเลยล่ะค่ะ
จ้ะ
นี่
นี่ นี่
โอ้ย นี่ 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 มองหันเพิ่นขุดไปเนาะ
จ้ะ
กลางโพนนี่เพิ่นขุดไปแล้ว
ไปเนาะ
โอ้ย เหลือหลาย ตื่นเต้น มา เริ่มกันเลยจ้ะ
ป๊าด
เห็ดหมู่นี่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย ออนซอนเนาะยาย
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่จ้ะ มา
มาเฮา
หมู่หนึ่งหมู่ใหญ่เลยล่ะ เห็ดเนาะ มันก็สิได้ไปแน่อยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เห็ดหมู่นี่ อุ้ย หมู่บ้านก็เบิ่งอยู่เด้ยาย
ท่านโพ
โพสวยบ่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาได้ไปแน่แล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังเหลือหลาย หลายจุ่มเนาะ
จ้ะ
งามๆเลย โอ้ย ออนซอน
ดอก
โอ้ยค่ะ นี่
ป๊าด เบิ่งขาพี่น้อง
เบิ่งขาติล่ะค่ะ
เห็ดหมู่นี่
เห็ดหมู่นี่
เบิ่ง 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 ป๊าด เบิ่งนี่ดอกนี่ดอกใหญ่
ตัวนี้
นี่
ขาขาวจั๊วะ ดอกกำลังพอดี
โอ้ย งาม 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 เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย ไปต่อกันอีก มันก็งามคือกัน หลังใหญ่ ไป ต่อกันยาวๆ เลยจ้ะ เสียงถอดขา
ขาคนยาว ขาใหญ่ขายาวไอ้สิล่ะ นี่
หมู่แดงแหกมา ขึ้นกระต่าแล้ว
ดอกใหญ่
หมาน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 
มา ตอนนี้ พี่เด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ โอ้โห พี่ มา อย่ามา อย่ามา
เบิ่งกัน โอ้ย งามเนาะยาย เบิ่งขาจิล่ะค่ะ โอ้ย สะออน ตาเพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเด้ เพิ่นว่าแต่เขาไปแล้ว เพิ่นว่า ที่ได้ใบไม้เพิ่นปกไว้อยู่เนาะ
จ้ะ
เปิดออก เปิดออก โอ้ย หัวเป็นปุลุกปิลิอยู่อะ
นี่มันดอกหนึ่งว่ะผม
แม่น
เข้าไปนะฮะ
เข้าไปในต้นไม้ ดอกนั้นดอกใหญ่เด้อยาย
เห็นแต่หัว
น้องเคลียร์ๆ ไป
เอามือมีโมบ่
เก้ามัน เดี๋ยวลองลูบๆ เบิ่งเนาะ จ้ะ ลองลูบเบิ่งจังซี่ค่ะ ซั่นบ่ได้เพิ่นดอก หลี หลีดีคือกัน
โอ้ ยังเห็น
แม่น
ขาใหญ่ขายาวดึงใหญ่
โอ้ น่ะ ขาดเรียบร้อย โอ้ อ่ะ ซ้ำนี้ละ ปะ
เอาซ้ำมาได้
เอาซ้ำมาได้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
สองยุมนะ
มาพี่เฮาดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
นี่ งามเนาะ ไล่ไปหมดเห็นบ่
เรียงแถวสิลูกพี่น้อง
เรียงแถวไปพุ่น
นี่ดอกใหญ่ๆ ปรู ปาดดอก
ปาดดอกนี่
ดอกใหญ่ขาใหญ่
โอ้ย
เบิ่ง ย่างจนเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน
มื้อนี้เงียบแฮงเนาะค่ะ
แม่น
จนแบบจะออกแล้วค่ะ จะออกจากป่าแล้วเนาะยาย
จ้ะ
พอแต่เพิ่นยบเพิ่นพัก ก็หมานอยู่ พอได้อยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ไป มีแฮงหาต่อแล้วค่ะอุ้ย
โอ้ย นี่
นั่น นี่แหละค่ะ ถ้าบ่เก่าก็จะเป็นจังซี่เนาะ
ต้องลงหา
น่ะ เห็นบ่
โอ้ ขา
มานี่ละ
มาต่อเฮา พี่ พี่ ยังอีกจุ่มหนึ่ง
นี่ จุ่มนี้ก็งาม
ดอกแล้วก็
นี่บ่ ไปปุ๊ ดอกสุดท้ายเนาะ ดอกสุดท้ายของหมู่นี่ ตูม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 งามงาม เห็ดหมู่นี่ โอ้ย ออนซอน สะออน
ป๊าด เห็ดดอกใหญ่
มา จ้ะ พอแล้วจ้ะ สองสามยุมเนาะหม่องนี้
จ้ะ หมู่นี่
ข้างในไปพุ่น นี่ อุ้ย ดอกนี่คือใหญ่แท้ อุ้ย หอยทาก ขึ้นโพน <laughs> ธรรมชาติ มา เอา จิ้มเลย ตัวใดก่อน
นี่ละ นี่กันนี่
อ๋อ ได้แล้ว ขนาด โอ้ ฝนบ่ตกสองมื้อได้นี่ โอ้ย ขา
ขาเป็นขา โอ้ ขาใหญ่แท้
โอ้ย ตุปุ ไป เข้าไปข้างในพุ่นเนาะ เอาเครือก่อนเนาะยาย ค่อยออกไปพุ่น
แม่น เอานี่ล่ะไปพุ่น ยับ
หมู่นี่ ไปพี้เนาะยาย
จ้า พุ่น
พาด
โอ้ย ขึ้นงามๆ พี่น้อง
เห็นขาบ่ เป็นเหลื่อมๆ อยู่ เอา มาแล้ว งามอยู่ เห็ดหมู่นี่ เราสิขายาวบ่ ย่านแต่โพนมันตื่นเนาะ โอ้ย ยาวอยู่เด้อ ขาก็ได้
แต่ว่าหันขาเนาะ
เนาะ
ขาใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่บ่
ใหญ่
ดอกใหญ่เป็นตาขาใหญ่เลย โอ้
โอ้ ไปไปทุกคน มา โอ้ย นี่นี่ โอ้ย เกือบไม่ลืมดอกนี่
นี่เด้ ดอกนี่พูดได้บ่ล่ะ คือขาคืออะไร โอ้ เป็นตาขาใหญ่เลย
โอ้ ได้ ได้
ขาด
ขาด ไปทุกคน
ถือกัน
ดอกแดงๆ ทุกคน
เอามา อย่ามา อย่ามาสิ
แดงนี่ดอก
แม่น จุ่มนี่ สี่ดอกจ้า
โอ้ย งาม
ๆ นี่ขึ้นตาแล้ว
มานี่เลยเด้อ เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ ขาใหญ่บ่ตุ้ย
ใหญ่
อยู่ห่างๆ หมู่ อย่าเลย
ซอๆ ออกก่อนดิ ได้แล้วล่ะ
เอาเห็นแล้ว น่าขาดแล้ว
ครับ
ดินแน่น
หากไม้นั่นล่ะ ไป ไปเบิ่งดอกบานทางพุ้น นี่หลักฐาน หอยหั่น
เจ้าของเพิ่นยังขายอยู่
ยาย งามแท้ เห็ดหมู่นี่
อ๋อคือพี่น้องโอ้
โอ
ย้
ย เป็นก้อน
ขึ้นเป็นเงาเลยพี่น้อง
โอ้ย งามงาม งามแฮงเห็ดหมู่นี่ ขึ้นงามเนาะ
จ้ะ
เอานี่ก่อนเป็นหยังล่ะ สิเหยียบ
เอาข้างใต้ก่อน เสียบ
มา เดี๋ยวจั่งค่อยขึ้นไป
มาเอาจากหัน แย่ขึ้นไปพี่น้องแย่ขึ้นไปพี่น้อง
ตาดไฟขึ้นไปปุ่น้
โอ เบิ่งเบิ่งโอ้ย
นี่ก็แม่นเลย ดอกนึง
มาเอาจากไตขึ้นไปคือ
งามงาม โอ้ย ย่างจนลอย <laughs> มาแล้วจ้ะ นี่เด้อดอกหนึ่ง เอานี่ก่อนนะยาย เดี๋ยว ดอกน้อยก่อน
มาบ่
จ้ะ
จุ่ม
เฮ้ยงาม งามงามเลยเด้อจ้ะเอามองได้ก่อน
อันนี้ ไก่ไก่ คือบ่มีหมองลง <laughs> นี่
เอา เอา
เอามา หมดลิ้น ไปเลย ขายาวดึงบ่ขึ้นง่าย
มันมีหากใหม่อยู่นี้ตรงกลางพอดี
นี่
มันก็เลยงัดบ่ขึ้น หากใหม่อยู่ตรงกลาง
นี่หากใหม่ค่ะ
พวน เอ๊ะ ขึ้นกระตาละงาม
ได้ลาแล้วได้ลาแล้ว
ดอกหนึ่ง ตัวนี้บังเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจับให้ จ้ะ อ๋อ งามแล้วแหละยาย คูณตาเหรอ หมานแล้ว ว่าแต่สิบ่หมานเนาะมื้อนี้
จ้า
โอ้ย เห็ดหมู่นี่ โอ้ย จั่งใดเนาะยายพี่ มา เห็ดกำลังโผล่นี่ หาบ่ฮู้เด้อค่ะ ว่ามันไปหม่องใดแหน่เนาะยาย
จ้ะ ครับ
ลืมเด้ดอกหนึ่ง
ใช่ เห็ดอยู่ในดินหายากเด้อพี่น้อง มาดอกตุ้มๆ ก็เห็นสิ
ไป โอ้ งามอยู่ ดอกงามดี เห็นแต่ปลายเพิ่นเด้อ ปลอดก็เลยเอาหือเขี่ยๆ ลงเบิ่งเนาะ โอ้ย ขา
บ่เสีย
จ้ะ
ออกหน่อยเถอะ
เนาะ จักดอกนี่ ห้าดอก
ห้าดอก
นี่
โอ้ ขา ขาใหญ่อยู่นี่
หาดอกก็งามยาย ดอกแดงดีเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ไป แจ้งแล้วอวยเนาะ
อวยเมือแล้วจ้า แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว หม่องใดล่ะเพิ่นสิโผล่ไป
จักแล้ว บ่ฮู้ คือเห็นส่ำนั้นบ่ ไป อวยเมือ ลูบๆ เบิ่งเห็นอีกสอง เห็ดดินทรายจั่งซี้ล่ะจ้ะ จ้ะ เห็ดเช้านี้เนาะค่ะ
จ้ะ
เช้าวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ป๊าด ยาย
หมานๆ จ้า
หมานคือเก่า บุ้ย งาม
ตูมจ้ะ
ตูม อัดแน่นอีกแล้ว
ค่ะ
มา เช้านี้ค่ะ ไป สิได้อวยกลับบ้านคือเก่าแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ
แจ้งมาก็ออกป่าค่ะ ไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์คือเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปเด้อค่ะ
<laughs>
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หาทุกมื้อค่ะ มื้อหมานหน่อยหมานหลายคือเก่าเนาะยายเนาะ
จ้า
มื้อใดหมานหลายดอกเห็ดงามก็จั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อวานได้เห็ดหยังก็ยาย เห็ดบาน
เห็ดบานกับเห็ดปวกขาว
เห็ดบานกับพ้อเห็ดปวกขาว ลอยออกจั่งใดบุเนาะ
พอได้แกงบ่
พอได้ไปแบ่งกันแกงค่ะ มื้อนี้ก็งามๆ ตุ่มๆ ไป กลับ สายด่วนจี
ป่า
ด่วนจี
แจ้งแล้วออกจากป่า ไปเมือแล้วพี่น้อง กลับแล้วจ้า